อ่ามาครับผมอีกไม่กี่เอ่อวินาทีจะมีการอัปเดตในส่วนของคริสต์มาสนั่นเองครับผมฮะอ่ารอบนี้มาดูกันว่าจะมีตัวอะไรบ้างแล้วก็เราจะแลกตัวทันหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเหมือนว่าจะมีตัวใหม่ที่เราต้องทำการเก็บรวบรวมด้วยนั่นเองครับผมโอ้โห my god นี่แหละครับผมตัวนี้ ต้องเก็บทั้งหมดสี่ตัวแต่คิดว่าไม่น่าจะยากเพราะว่าเราสามารถที่จะทำการหา แลกซื้อจาก เอฟ ซี ได้นะครับผมเมื่อกี้เราได้บาลีน่ามานะฮะคุณดูฮะก็เดี๋ยวเรามาทำการใส่กันเลยเนาะอันนี้จะเป็นเอ่ออีเวนต์ใหม่ที่จะมาทุกอุ้ยนี่ไงครับ โอ้จะมาทุกสองชั่วโมงใช่ไหมอันนี้เหมือนเป็นการ rerun พวกอีเวนต์เก่าๆใช่ไหมคนดูนี้นะครับผมนะใช่ไหมครับก็สองชั่วโมงจะเกิดทุกเอ่อคล้ายๆไอไอไอศูนย์พันนะครับผมอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้ใหม่ Today a new Santa Fill Machine นะคืออันนี้นั่นเองครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำการ test ใส่กันเลยนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ แต่อันดับแรกเราขอยัดตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้มันต้องใช้ตัวนี้ในการใส่นะครับผมเรียบร้อยตัวนี้จะหาง่ายสุดเป็น Brainrot God อะเขาว่าถ้าเกิดเราก็รวมครบสี่ตัวจะได้เจ้าเออ limited ตัวนี้นะครับผมประมาณนั้นแซมมี่ว่าเอาละหากเป็น secret ธรรมดาแล้วก็จะเป็นยังไงนะครับผม secret ธรรมดาโอเคดูสิโอ้มีตัวใหม่สองตัวครับ ถ้าเกิดเป็นขั้นสูงก็น่าจะเป็นตัวที่ดีกว่าใช่ไหมฮะอ่ะมาดูกันนะครับผมอ่านี่เป็น tier สูงขึ้นมาหน่อยนะครับผมไอตัวร้อยล้านเราไม่ได้เก็บไว้อ่าในรหัสนี้เลยนะ ไปโอ้เป็นในส่วนของเจ้าซานต้าครับวันนี้ก็หวังว่าจะได้ซานต้ามานะไปเรียบร้อย อ่าถ้าเป็นเกลือล่ะเกลือมัน tier สูงนะคุณรู้แต่ว่าแค่มันทำเงินน้อยนะครับผม ตัวนี้ได้มาฟรีนะโว้วเหมือนว่าจะเป็นเอ่อเจ้าคุกกี้ครับผมคุณดูครับไม่ธรรมดาตัวนี้นะและเจ้ามังกรอยู่ไหนคุณดูครับเขาว่าจะมีมังกรคริสต์มาสมังกรอยู่ไหนวะไม่มาเหรอเอาล่ะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมคุณดูครับว่าได้อะไรนะเซมี่ skip ไปแล้วครับรอบนี้โอ้โหดวงดีเออโดนดวงดีครับวันนี้ไม่แย่ครับ ทำเงินเท่าไหร่วะโหกากคุณดูครับ กากจัดกากจัดแต่ว่ามันก็เท่คุณดูครับกากมากเรียบร้อยสโปกี้แอนพัมกี้ครับ โอ้เหมือนว่าจะแค่ แค่เจ้ามิวกี้นะครับผมมังกรเหมือนว่าจะไม่มาเนาะ อ่ะไม่เป็นไรครับไว้ค่อยลองเสี่ยงกันละกันเงาล่ะเหมือนว่าครูหกจะมาแล้วครับผมคุณดูก็ ขออนุญาตทำการย่อยมั่วๆแล้วกันเนาะเพราะว่าจะได้เออนั้นด้วยนะแซมมี่น่าจะมาทำการ skip ตู้อย่างแน่นอนครับอ่ะนะจะได้ไม่ต้องเสีย Robux นั่นเองไปหวังว่าจะมีเฮิร์บดวงนะ มีหรือเปล่าเรียบร้อยไข่สองตัว เว้ยเริ่มออกแล้วคุณดูครับเดี๋ยวก่อนนะมันได้กันไวจังคุณดูมันได้กันไวจังว่าเพิ่ง spawn ไปแค่ตัวเดียวไม่ใช่เหรอครับคุณดูครับ อะไรวะน่าจะมี ไอ ดี ไก่หนึ่งล้าน ไอ ดี หรือสองล้าน ไอ ดี นะครับผมโอ้มาแล้วคุณดูครับ ขอโอ้เดี๋ยวก่อนอ่ะตัวซ้ำครับคุณดูโอ้โห เอาตัวอื่นมาเถอะมันต้องใช้สี่ตัวเราได้ซ้ำหนึ่งตัวแล้วครับผมหรือว่าเราเอาเอ่ออุซบไปอีก ไอ ดี หนึ่งดีคุณดูครับเอาอีกเซิร์ฟได้ไหมคุณดูครับอุซบจะได้เอ่อ รับตัวอื่นด้วยนะครับผมได้แล้วผมว่าเอาลา Brainrot God ก็มานี่นะครับผมคุณดูก็ไว้เราค่อยมาตามเก็บครบทุกตัวแล้วกันนะว่างๆว่างๆนะครับผมคุณดูครับ เพราะว่านี้อ่าเราจะมาหาตัวเลขหลักก่อนแล้วกันเนาะแลกตรงแรกตู้ครับนี่มีอะไรไหมไม่มีนะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับการขายของวงบ้านก็ไม่น่าจะมีครับ แกเรามาดูกันซิว่าวันนี้เราจะได้ตัวดีๆหรือไม่หรือว่าเราจะดวงโกงดวงเกลือครับใครได้ตัวไหนก็ขอไม่ละการสลับรอบนี้โอ้รอบนี้เหมือนจะมีตกปลามาด้วยครับมาไม่หัวตกปลา โอเคเดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอ ตัวดีๆออกมาแซมมี่ว่าจะทำการ skip เออตู้ทุกสามสิบวินาทีนะครับผมโอ้ไวมากครับ ถือว่าไวมากครับตอนนี้ก็เหมือนว่าจะออกไปได้เยอะแล้วครับผม มันได้กันไวจังว่ะ มาแล้วฮะไม่ตัวแล้วครับผม
Peppermintina.
โอ้โห ตัวนี้แย่ครับผมได้มาสามตัวแล้วครับตอนเนี้ยสามตัวแล้วครับไม่เอาครับเปลี่ยนครับ อุซบไปนายไปหาตัวอื่นไม่ใช่ละกันนะอุซบไปเลยเอาละฮะตาร์ทมาครับเก็บ secret ไว้ย่อยครับอุ้ยไม่แก้วไม่แก้ว
Ballerina Peppermintina.
อะไรอ่ะสี่ตัวแล้วกูว่ากูไม่ได้แน่นอนตัวเนี้ยน่าต้องซื้อหมดนะครับผมอ่าฉันจะทำการ spawn Wither เอ่อ วันเอาสองชั่วโมงใช่ไหมประมาณนั้นซึ่งก็ตอนนี้เหมือนว่าจะได้จากตัวซ้ำๆทั้งนั้นเลยครับผมก็ดูครับ น่าจะไม่ได้วันนี้มันจะหมดก่อนปะวะไม่ออกไวมากครับผมมันจะหมดก่อนไหมวะสามวันบอกให้ spawn ตุ้งตุ้งอืมก็ดีนะเพราะว่า secret เราไปย่อยนะครับตอนนี้มีการเพิ่มในส่วนของเออดวงมาด้วยงั้นเอาไปโอกาสได้เจ้าเออรถซานต้าใช่ไหมครับผมอ่ะถ้าได้รถซานต้ามาก็โอเคจะได้ทำคลิปแค่คลิปเดียวนะครับภายในวันนี้ ถ้าไม่ได้ก็คงต้องเออเอามาย่อยจนกว่าจะได้สลับเจ้าซานต้านะครับผมคุณดูครับ ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆแล้วก็คงต้องซื้อครับคุณดูครับไม่รู้ว่าดวงจะโชคดีหรือเปล่าวันนี้นะเรียบร้อย โอ้ตุงตุงมาเข้ามาเลยโอ้หวัดดีเจ้าตุง สวัสดีเดินออกมาเลยอ่ะแล้วก็ไปเข้าตู้ซะไปใส่เข้าไปเลยเรียบร้อยอีกรอบหนึ่งนะครับผมหวังว่าเจ้ารถซานต้าจะมานะครับผมคุณดูครับเจ้าซานต้าจักรยานนะอ่า คอโคฟาโตเอลิฟาโตครับไหนๆก็ไหนละเดี๋ยวขอแวะดูข้างหลังแล้วกันนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผมเผื่อมีมังกรบินมาจะได้แบบว่าแกล้งทำเป็นเซอร์ไพรส์ว่าได้อะไรงี้มีไหมข้างหลังมังกร โอเคครับคูณสองครับเอาละได้เวลาแก้มือจากรอบที่แล้วนะครับผมสลับคูณสิบสองรอบนี้จะมีตัวดีออกมาขอให้โชคดีกับการได้ โอ จี นะ หวังว่าจะมานะถ้าได้ โอ จี แล้วก็ หวานเจี๊ยบครับผมคุณดูครับหวานเจี๊ยบนะอยากเห็น moment แบบว่าได้ โอ จี เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมไม่เคยได้เลยนะ มาครับ skip ตู้ด้วยอันนี้เงียบกริบครับไม่มีวี่แววแม้แต่ secret ครับ
Tralalelo tralala.
ตาล่ามาครับโอ้โหไม่ก็สุดยอดมากอุ้ยโอเคครับผมรอบนี้มาอีกตัวหนึ่ง กูว่ากูไม่ได้ละกูต้องหาซื้อแน่นอนตอนเนี้ย หาซื้อหมดแน่ครับอีบ้าเอ้ยปั๊บ โอ้ my god โอ้ my god อะไรวะมันออกไปแสนตัวแล้วโอ้โหแสนตัวแล้วครับคุณดูครับมันไวจังวะมันมันริงมันมัน มันสุ่มยังไงได้ทำไมเราสุ่มได้แต่เจ้าบาลีน่าเนี่ยเออและสุดท้ายแล้ว คูณ สิบสองแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนั่นเองครับผมคุณดูครับพระเจ้า <laughs> Holy shit ไม่ได้เลยครับโอ้โหตอนนี้สามแสนเจ็ดแล้วคุณดูครับเหลือสามแสนเจ็ดละ ออกไวมากเอาว่าช่างมันละกันนะคุณดูครับตอนนี้เรามาดูว่าเราจะได้จักรยานซานต้าหรือเปล่าครับ จักรยานซานต้าไหม เกียบไม่ได้ครับผมก็ดู กระเรือเรือมากอ๋อตอนนี้ก็ คูณสี่เยอะมากครับคิดว่าจะรอเรื่อยๆครับตอนนี้เออ เดี๋ยวเราเอ่อไปหาตัวมาแรกเลยละกันนะครับผมก็ดูครับตอนนี้หากรอทุกสองชั่วโมงแล้วก็ไม่ทันการแน่นอนตอนนี้น้องชายจะเข้ามาแล้วนะครับผมไป เอาล่ะขอบคุณมากครับน้องชายตัวซานต้านะอย่าลืมส่ง wallet มาแล้วครับน้องลิงไปขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเล่นนะได้เลยแซมมี่อ่า ก่อนไปแม่งยังส่งอ้า กูจะบ้าไปครับดูอย่างสวยครับ ไป โอเคน้องชายเราก่อนนะพี่กำลังจะไป ปุ๊บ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 อ้า กูเล่นตอนไหนเนี่ย น้องน้องรอก่อนนะน้อง น้องรอก่อนครับ เฮ้ย มาครับต้องระวังระวังครับเดินดีๆครับ หลบมุมครับผมโอเคอุ้ยหลบได้สวยครับ เรียบร้อยโอเคอ้า อีบ้าเอ้ยจบอีเวนต์เดี๋ยวพี่โอนให้นะครับน้องชายเจอกันขอบคุณมากทีนี้เราก็เหลือแค่ตัวเดียวครับขอบคุณมากนะเจ้าทอมแอนเจอรี่น้องชายพี่ตัวนี้จะหายากสุดไหมเจ้าลิลิสซาฮัวนะครับผมอ่าเอาไปแล้วกันนะน่าจะหายากสุดนะครับผม เพราะว่าเอออุซบมีในส่วนของเจ้ากวางเรนเดียร์ละขอบคุณมากนะเจ้าทอมแอนเจอรี่ thank you ครับเดี๋ยวพี่โอนให้ครับเดี๋ยวรอพี่อ่าแลกตัวเสร็จก่อนนะน้องชายเอาละทีนี้ก็เออเอาตัวไปใส่เลยนะครับผมไป <coughs> เรียบร้อย ชืบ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  ไปครับ ขาดแค่ตัวเดียวครับตอนนี้ครับก็ขอเข้าอุซบสักครู่นึงนะตัวนี้พี่ขอนะอุซบถือว่าโชคดีมากที่อุซบได้นะครับผม โอ้ ไปครับ เรียบร้อย เอาละทีนี้ก็ทำการขนนะครับผม ขนไปเลย ครบครับ ก็ทำการแลกเลยนะฮะตัวนี้เท่าไหร่คุณดู ขอเดาว่าสักห้าสิบล้านไหม คุณดูถึงห้าสิบล้านไหมแล้วก็มี rainbow ด้วยตอนนี้คุณดูคุณดูว่าจะได้ไหมคุณดูว่า rainbow จะมาไหมครับโอเคตัวที่ได้นั้น โอ้โห rainbow ไม่มาครับสามสิบล้านก็ไม่ได้โหดหรอกครับผมคุณดูครับแต่ก็พอสะสมได้ครับเรียบร้อย เงาลา candy ก็ไม่ติด rainbow ก็ไม่ติดไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมไปครับเดี๋ยวไปทำคลิปยงคลิปย่อยต่อนะคุณดู อ่ะในส่วนของเจ้าตัวคริสต์มาสร่างรวมก็ประมาณนี้เลยครับผมไปเจอกันนะครับบ๊ายบายครับสามสิบล้านครับใครได้แล้วคอมเมนต์กันเลยครับผมบ๊ายบาย